อย่าอ่อนละอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพระคัมภีร์นะครับโรมบทที่สิบสองนั้นอาจารย์เปาโลบอกบอกว่าโดยเห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าให้เราเป็นครับรับใช้พระองค์และในข้อที่สิบเอ็ดนี้ได้พูดถึงสามประการด้วยกันนะครับที่พระเจ้า อยากจะให้เรามีส่วนร่วมนะครับในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรท้องถิ่นของเรานะครับประการที่หนึ่งก็ชัดเจนเลยครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเกียจคร้านในข้อที่สิบเอ็ดประโยคแรกเลยครับอย่าอ่อนละอานะครับคำว่าอ่อนละอาคำนี้นะครับภาษาเดิมเนี่ยคือคำว่าเกียจคร้านอย่าเกียจคร้าน พระเยซูใช้คำนี้นะครับเมื่ออธิบายถึงทาสที่เกียจคร้านนะครับที่ไม่เอาเงินที่เจ้านายฝากไว้ไปลงทุนแต่เอาไปฝังดินจนเจ้านายกลับมาและก็ไม่พอใจมากอยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบหกนั่นคือเขาเป็นทาสที่เกียจคร้านงั้นพระคัมภีร์โรมบทที่สิบบอกกับพวกเราทุกคนที่ได้สัมผัสกับความรักความเมตตาของพระเจ้าแล้วว่าให้เราถวายตัว รับใช้พระองค์โดยไม่เกียจคร้านนี่คือคำความหมายของคำว่าอย่าอ่อนละอาคือไม่เกียจคร้านหลายคนอาจจะบอกบอกว่า รับใช้พระเจ้าไม่ได้เนื่องจากว่า ก็ไม่ได้เกียจคร้านหรอกนะแต่ว่างานเยอะเหลือเกินนะต้องไปทำงานทำอาชีพนะกลับบางบ้านต้องมาดูแลครอบครัวอีกไม่มีเวลาแล้วที่จะรับใช้พระเจ้าคนที่พูดประโยคนี้เข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดว่านะครับงานในที่ทำงานนั้นเป็นภาระหนักทำให้เขารับใช้พระเจ้าไม่ได้ แต่ถ้าเขาเข้าใจที่ถูกต้อง งานที่ทำงานของเขาเนี่ยสามารถจะเป็นงานรับใช้พระเจ้าได้ถ้าเขาตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดและเขามีชีวิตที่ดีที่สุดในที่ทำงานนั้นมันจะเป็นการประกาศพระนามของพระเจ้าที่เรียกว่าประกาศด้วยชีวิตหรือที่เรียกงานรับใช้ประเภทนี้ว่างานรับใช้ใน Marketplace ดังนั้นการที่เราบอกบอกว่าเราไม่มีเวลาเราทำงานดีที่บริษัททั้งวันเราเหน็ดเหนื่อยเราไม่มีเวลารับใช้พระเจ้าอันนี้คือเข้าใจผิด เพราะว่าในขณะที่เรากำลังทำงานอย่างดีอย่างรับผิดชอบและนิสัยดีด้วยในบริษัทนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นทุกวันนั้นเรากำลังรับใช้พระเจ้าเรากำลังถวายเกียรติพระเจ้าเรากำลังประกาศข่าวประเสริฐด้วยชีวิตของเราอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่บอกนะถ้าเราขยันทำงานก็คือเราขยันรับใช้พระเจ้าถ้าเรามีชีวิตที่ดีในบริษัทที่ดี ในนั้นก็คือเรากำลังนะครับรับใช้พระเจ้าอยู่แล้วดังนั้นก็คือไม่เกียจค้านมีชีวิตที่ดีเห็นไหมครับรับใช้พระเจ้าด้วยชีวิตของเราในพื้นที่ชีวิตต่างๆที่เราอยู่นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือจงมีจิตใจกระตือร้น พระเจ้าต้องการให้เราเป็นฮะ กระตือรือร้นนะครับคำว่ากระตือร้นนี่คือมีความรู้สึกเหมือนไฟนะครับที่เผาผลาญอยู่ภายในนะครับที่จะทำอะไร บางอย่างเพื่อพระเจ้านะครับนี่คือความกระตือร้นเมื่อเรานะครับเป็นคริสเตียนนะครับรู้จักพระเจ้าจริงๆแล้วกระตือร้นนะครับภาษากรีกคำหนึ่งนะครับแปลว่ามีพระเจ้าอยู่ข้างในนั้นคนที่มีพระเจ้าอยู่ข้างในก็คือคนที่จะอยู่เฉยไม่ได้คือคนที่จะต้องรับใช้พระเจ้าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพระองค์นะครับ เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะมาเฉยๆเราจะมาเยือกเย็นไม่ได้พระเจ้าไม่ต้องการให้เราอุ่นๆแต่พระเจ้าต้องการให้เรากระตือร้นคำนี้นะครับ มาจากภาษาเดิมนะครับหมายถึง การทำให้ร้อน การทำให้น้ำเดือดนะครับเปาโลกำลังอธิบายถึงนะครับความร้อนรนนะครับหรือความรุ่มหลงในการรับใช้พระเจ้านะครับเป็นเหมือนน้ำเดือดเลยพุ่งพล่านขึ้นมาเลยนั่นแหละครับคือคำว่า จงกระตือรือร้นใช่ไหมครับจงเป็นน้ำที่เดือดจงเป็นน้ำที่ร้อนจงตื่นเต้นจงเป็นมีความร้อนรนนะครับที่จะปฏิบัติและรับใช้พระเจ้านี่ก็คืออันหัวข้อที่สองที่พระเจ้าบอกกับเราในพระคัมภีร์ตอนนี้อันที่สามที่พระเจ้าบอกกับเราก็คือพระเจ้าต้องการให้เราเป็นไงฮะ ปฏิบัติพระองค์หนึ่งอย่าอ่อนละอาหรืออย่างขี้เกียจสองจงมีจิตใจกระตือร้นอันที่สามคือจงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้ามีหลายสิ่งนะครับที่เราเรียนรู้จากพระคัมภีร์สั้นๆข้อนี้คือหนึ่งคริสเตียนทุกคนถูกเรียกให้รับใช้พระเจ้าอย่าลืมนะครับเปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ไปยังพี่น้องทุกคนในคริสตจักรที่กรุงโรมไม่ใช่เขียนไปเฉพาะศิษยาภิบาลไม่ได้เขียนไปหาผู้ปกครองคริสตจักรแต่เขียนไปถึงทุกคนในคริสตจักรดังนั้นเปาโลบอกว่าคริสเตียนทุกคนในคริสตจักรนั้นถูกเรียกให้รับใช้พระเจ้าเหมือนที่เราเคยได้เรียนไปแล้วใน สองสาม วันที่ผ่านมา หัวข้อที่สองอันที่เราเรียนรู้ก็คือคริสเตียนรับใช้พระเจ้าเป็นเหมือนกับทาสไม่ได้เหมือนกับอาสาสมัครนะเปาโลพูดอย่างนั้นคำว่าทาสเนี่ยเป็นทาสที่เป็นเอ่อเรียกว่า แตกต่างกับคนรับใช้นะฮะพี่น้องทาสกับคนรับใช้นี่แตกต่างกันนะทาสนี่เลือกเจ้านายไม่ได้เลือกงานไม่ได้และก็ต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อย ตามแต่ที่เจ้านายจะเรียกคือไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยครับ และต้องเป็นทาสตลอดไปนะครับแต่คนใช้นี่แตกต่างนะฮะคนใช้นี่เลือกว่าอยากจะไปรับใช้ใครก็ได้เงื่อนไขที่บ้านนี้ไม่ดีก็ขอเปลี่ยนไปบ้านนู้นเงินเดือนบ้านนี้ไม่ดีก็ขอเปลี่ยนไปบ้านนี้แต่ว่าทาสไม่มีเงินเดือนแต่คนใช้นะครับ มีเงินเดือน คนใช้มีความคาดหวังนะครับว่าจะได้รับการตอบแทนที่ดีจาก เจ้านายของเขาถูกไหมครับถ้าตอบแทนไม่ดีเดี๋ยวเขาย้ายเจ้านายได้แต่ถ้าทำงั้นนะฮะทาสทำอย่างนั้นไม่ได้งั้นรับใช้เหมือนเป็นทาสทำไมเป็นอย่างนั้นครับก็เพราะว่าเราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์องค์ทรงไถ่เรามาจากความบาปองค์ไม่ต้องการให้เราตกนรกบึงไฟเราเคยเป็นทาสของมารพระองค์ไถ่เรามาแล้วเราเป็นทาสของพระเยซูเราจึงต้องเป็นไงรับใช้เหมือนเป็นทาสนะครับของพระเยซูไม่ใช่รับใช้เหมือนเป็นคนใช้ ที่มีสิทธิ์เลือกได้หรือไม่ได้รับใช้เหมือนอาสาสมัครซึ่งบางวันก็มาบางวันก็ไม่มาแล้วแต่ว่าเราจะมีอารมณ์ที่อยากจะรับใช้พระเจ้าหรือไม่ซึ่งทาสเป็นอย่างนั้นไม่ได้ทาสมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์เขาก็ต้องรับใช้พระเจ้าเขาก็ต้องรับใช้เจ้านายอาเมนไหมครับ อันที่สามก็คือเรากำลังรับใช้พระเจ้าไม่ได้รับใช้ตัวเอง เปาโลเตือนคริสเตียนที่อาณาจักรโรมันเกี่ยวกับคนที่ชอบรับใช้ตัวเองนะครับพระของเขาคือกระเพาะโรมบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปดนะครับรับใช้ปากท้องของตัวเองเปาโลกำลังพูดถึงคริสเตียนที่ในสมัยนั้นที่รับใช้พระเจ้าเพื่อจะได้เงินนะครับอาจจะได้เงินถวายมาแล้วก็ทำประโยชน์ส่วนตัวอาจจะนะครับใช้เงินของคริสตจักรอย่างไม่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับอันนี้ก็คือรับใช้ตัวเองนะครับไม่ได้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรมีวัตถุประสงค์ว่าเรามารับใช้พระเจ้าเรามาทำโครงการอะไรบางอย่างเพื่อเราจะมีเงินทอนจาก โครงการนั้นนะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่ก็คือรับใช้สิ่งคือได้ประโยชน์จากงานรับใช้พระเจ้าได้ประโยชน์จากการฐานะที่เราเป็นผู้นำเราจึงเอาคนมาสมัครขายตรงอยู่ใต้เป็น downline ของเราฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนั้นนี่ว่ารับใช้ตัวเองเอาสมาชิกมาเป็น downline ของเราเป็นต้นนี่ก็คือการรับใช้พระเจ้าไม่ได้การรับใช้ตัวเองการรับใช้พระเจ้าไม่ใช่การรับใช้พี่น้องแต่เพียงอย่างเดียว หมายความว่า แม้ว่าเราจะรับใช้พี่น้องแต่ว่า ความตั้งใจของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้พี่น้องพอใจทุกเรื่องทุกอย่างแต่ต้องการทำให้พระเจ้าพอใจทุกเรื่องทุกอย่างดังนั้นถ้าคนที่รับใช้ พี่น้องเขาจะไม่กล้าที่จะทำให้พี่น้องเป็นไงเสียใจเขาต้องการความคำยกย่องต้องการคำสรรเสริญคือมีพี่น้องเป็นจุดศูนย์กลาง ของการรับใช้ เขาก็จะไม่กล้าตักเตือนเวลาคนที่ คนที่เขารักคนที่เขาชอบเดี๋ยวนี้ปฏิบัติทำความผิดเขากลัวว่าคนจะไม่ชอบใจเขาแต่ถ้ารับใช้พระเจ้าจะไม่เป็นอย่างนั้นรับใช้พระเจ้านี่คือจะตักเตือนจะทำทุกอย่างตามหลักการพระคัมภีร์แม้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเตือนนั้นจะทำให้พี่น้องไม่พอใจก็ตามผมเคยพูดว่าเราเป็นนักแสดงที่มีผู้ชมเพียงคนเดียว ผู้ชมคนนั้นคือพระเจ้านั้นพี่น้องครับรับใช้พระเจ้าไม่ใช่รับใช้ตัวเองรับใช้พระเจ้าไม่ใช่รับใช้พี่น้องสร้างความพึงพอใจ ให้กับพี่น้องเท่านั้นแต่ต้องสร้างความพึงพอใจให้กับพระเจ้าอาเมนไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่บอกบอกว่า ทำไมเราจึงต้อง ปฏิบัติรับใช้พระองค์และการรับใช้พระองค์หมายความว่าอย่างไรหวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดนะครับจากการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยชีวิตของเราจากพระธรรมตอนนี้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนว่าเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรเราเข้าใจถึงสิ่งที่เราควรจะทำการรับใช้พระเจ้า ไม่ใช่การรับใช้พี่น้องแต่เป็นการทำให้พระเจ้าพอพระทัยส่วนพี่น้องจะพอใจหรือไม่พอใจก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่ากับว่าพระเจ้าพอใจหรือไม่พอใจการรับใช้พระเจ้าไม่ใช่รับใช้ตัวเองไม่ได้รับผลประโยชน์ไม่เอางานรับใช้ไม่เอาตำแหน่งมาเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเราเองแต่เข้ามาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์บอกในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับเราจะออกคำสั่งด้วยกันพร้อมนะครับเอามือ แตะตรงที่ไม่สบายได้ไหมครับจับตรงที่ไม่สบายข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการวันนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปจากทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้จงออกไปเดี๋ยวนี้ พี่น้องขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข